คุณผู้ฟังเคยฝันไหมคะ ฝันว่าอยากจะมีรายรับ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน โอนเข้าบัญชีมาแบบเงียบๆทุกเดือน โดยที่เราไม่ต้องตอกบัตร ไม่ต้องเข้าออฟฟิศ ไม่ต้องประชุมมาราธอน เป็นเงินที่ได้มาแม้ในขณะที่เรากำลังนอนหลับพักผ่อน หรือไปเที่ยวทะเลอยู่ คำสั้นๆที่ทรงพลังคำนั้นคือ Passive Income ค่ะ และเมื่อพูดถึง Passive Income ภาพแรกที่ลอยเข้ามาในหัวของคนส่วนใหญ่ก็คือ การเป็นเจ้าของอสังหา ใช่ไหมคะ การมีคอนโดให้เช่า มีบ้านเช่า มีตึกแถวเก็บค่าเช่า ฟังดูดีมากเลยค่ะ เป็นเสือนอนกินของจริง แต่ในความเป็นจริง ความฝันนั้นมันมักจะมาพร้อมกับฝันร้ายที่คุณอาจไม่เคยนึกถึง ทั้งการหาผู้เช่าดีๆสักคนก็ยากเย็น ปัญหาจุกจิกกวนใจ อย่างท่อตัน แอร์เสีย การตามทวงค่าเช่าที่น่าปวดหัว จากเสือนอนกิน อาจจะกลายเป็นหมีแพนด้าขอบตาดำเพราะนอนไม่พอ ถ้าฉันจะบอกคุณว่า มีวิธีหนึ่งที่เราจะเป็นเจ้าของอสังหาได้ ที่เราจะได้รับส่วนแบ่งค่าเช่าจากห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆ ใจกลางเมือง จากอาคารสำนักงานสุดหรู หรือจากคลังสินค้าขนาดยักษ์ของบริษัทอีคอมเมิร์ซ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาปวดหัวเหล่านั้นเลยแม้แต่อย่างเดียว คุณสนใจไหมคะ วันนี้เราจะมาเปิดสูตรลับการสร้าง Passive Income ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า กองทุนรวมอสังหา หรือที่เรียกกันเท่ๆว่า REIT เครื่องมือที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาอย่างเราๆ ให้กลายเป็นเจ้าของอสังหาระดับประเทศได้ด้วยเงินหลักพัน และที่สำคัญ มันคือเส้นทางสู่การมี Passive Income ห้าหมื่น บาทต่อเดือนที่เป็นไปได้จริง ก่อนอื่นเลย มาทำความรู้จักเจ้ากองทุนอสังหาหรือ REIT กันแบบง่ายๆก่อนนะคะ อยากให้จินตนาการแบบนี้ค่ะ สมมุติว่ามีห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมูลค่าหมื่นล้านบาท เราคนเดียวคงซื้อไม่ไหวใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรากับเพื่อนอีกหมื่นคนมาร่วมกันลงคัน สักคันคนละนิดคนละหน่อย จนรวมเงินกันซื้อห้างนั้นได้สำเร็จ จากนั้นเราก็จ้างมืออาชีพมาบริหารจัดการห้าง เก็บค่าเช่าจากร้านค้าต่างๆ พอสิ้นปีได้กำไรมาเท่าไหร่ เราก็เอามาแบ่งกันตามสัดส่วนเงินที่เราลงคันไป นี่แหละค่ะ คือคอนเซปต์ของ REIT แบบเป๊ะๆเลยค่ะ มันคือการที่เราเอาเงินไปลงทุนในกองทุนที่ไปเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้อยู่แล้ว เช่น ห้างสรรพสินค้าที่เราไปเดินช้อปปิ้งกัน อาคารสำนักงานใจกลางเมือง โรงแรมหรูริมทะเล คลังสินค้าขนาดยักษ์ที่ให้บริษัทโลจิสติกเช่า แม้กระทั่ง Data Center ที่เก็บข้อมูลมหาศาล แล้วทำไมมันถึงเป็นเครื่องมือสร้าง Passive Income ที่สุดยอดล่ะ เป็นเสือนอนกินของจริง เรามีหน้าที่แค่เลือกลงทุน ที่เหลือผู้จัดการกองทุนมืออาชีพ เขาจะไปบริหารจัดการ หาผู้เช่า เก็บค่าเช่า ดูแลตึกให้เราทั้งหมด เราไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากรอรับเงินปันผล ใช้เงินน้อย เริ่มต้นง่าย ไม่ต้องมีเงินเป็น สิบ ล้านเพื่อซื้อคอนโดค่ะ บางกองทุนใช้เงินเริ่มต้นแค่หลักสิบหลักร้อยบาท ก็เหมือนได้เป็นเจ้าของอสังหาชิ้นนั้นแล้ว ซื้อขายก็ง่ายเหมือนหุ้นตัวหนึ่งในตลาดหลักทรัพย์เลย เหมือนมีเป็ดที่ออกไข่เป็นทองคำสม่ำเสมอ ตามกฎหมายแล้ว กองทุน REIT จะต้องจ่ายเงินปันผลออกมาให้ผู้ถือหน่วยลงทุน ก็คือเราเนี่ยค่ะ ในสัดส่วนที่สูงมากคือไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ มันจึงเป็นสินทรัพย์ที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ และมักจะให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลสูงกว่าสินทรัพย์อื่น ๆ ค่ะ เอาล่ะ มาถึงคำถามที่ทุกคนรอคอย แล้วต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ถึงจะได้ Passive Income เดือนละ ห้าหมื่น บาท มาค่ะ เรามาคำนวณไปพร้อม ๆ กันเลย ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เป้าหมายต่อเดือน ห้าหมื่น บาท คิดเป็นเป้าหมายต่อปี ห้าหมื่นคูณสิบสอง เท่ากับ หกแสน บาทต่อปี ทีนี้เราต้องรู้จักอีกหนึ่งคำคือ อัตราเงินปันผลตอบแทน หรือพูดง่ายๆก็คือ ในหนึ่งปี กองทุนนั้นจ่ายเงินปันผลให้เราคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาที่เราซื้อมันมา ซึ่งกองทุน REIT ในไทยโดยเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ตัวเลขนี้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ สูตรคำนวณคือ เงินต้นที่ต้องมี เท่ากับเงินปันผลที่อยากได้ต่อปี หารด้วยอัตราปันผลเฉลี่ย กรณีที่ หนึ่ง ถ้าเราหา REIT ที่จ่ายปันผลเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีได้ เงินต้นที่ต้องมี เท่ากับ หกแสน หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ห้า เท่ากับ สิบสอง ล้านบาท กรณีที่ สอง ถ้าเราหา REIT ที่จ่ายปันผลเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ต่อปีได้ เงินต้นที่ต้องมี เท่ากับ หกแสน หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์หก เท่ากับ สิบ ล้านบาท กรณีที่ สาม ถ้าเราหา REIT ที่จ่ายปันผลเฉลี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีได้ เงินต้นที่ต้องมี เท่ากับ หกแสน หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เท่ากับประมาณ แปดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น บาท เห็นตัวเลขแล้วอย่าเพิ่งท้อนะคะ เงิน สิบ ล้านมันไม่ได้สร้างกันในวันเดียว แต่มันคือการเดินทางที่ต้องมีแผนการค่ะ และนี่คือแผนการเดินทางสู่ยอดเขา สิบ ล้านบาท แผนการเดินทางสู่ Passive Income ห้าหมื่น บาทต่อเดือน สเต็ปที่ หนึ่ง เริ่มต้นปลูกต้นไม้เงินของคุณ ไม่มีทางลัดค่ะ เราต้องเริ่มจากการออมและนำเงินไปลงทุนอย่างสม่ำเสมอ หรือที่เรียกว่า DCA นั่นเองค่ะ อาจจะเริ่มจากเดือนละ สามพัน ห้าพัน หรือ หมื่น บาทตามกำลังของเรา ค่อยๆ ซื้อสะสมหน่วยลงทุนของ REIT ที่เราเล็งไว้ไปเรื่อยๆ สเต็ปที่ สอง เปิดโหมดติดเทอร์โบด้วยการนำเงินปันผลไปลงทุนต่อ นี่คือหัวใจสำคัญที่จะเร่งสปีดให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่เราได้รับเงินปันผลมาแล้ว อย่าเพิ่งนำเงินนั้นไปใช้จ่าย ให้นำเงินปันผลทั้งหมดที่ได้ กลับไปซื้อหน่วยลงทุนของ REIT ตัวเดิมเพิ่มเข้าไปอีก มันคือการใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น หรือในกรณีนี้ คือปันผลทบต้น ที่จะทำให้พอร์ตของเราโตแบบก้าวกระโดด เหมือนก้อนหิมะที่กลิ้งลงเขาเลย สเต็ปที่ สาม อย่าเป็นเจ้าของอสังหาแค่ประเภทเดียว REIT มีหลายประเภทมากค่ะ ทั้งห้างสรรพสินค้า โรงแรม ออฟฟิศ คลังสินค้า เราควรจะกระจายความเสี่ยงโดยการลงทุนใน REIT ที่มาจากอุตสาหกรรมที่หลากหลาย เพราะถ้าเกิดวิกฤตที่กระทบธุรกิจหนึ่ง เช่นตอนโควิดที่โรงแรมกับห้างซบเซา แต่คลังสินค้ากลับเติบโตเพราะอีคอมเมิร์ซบูม พอร์ตของเราก็จะไม่เจ็บหนัก แน่นอนว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ และนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนลงสนาม ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี คนไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอย ร้านค้าในห้างก็อาจจะขายไม่ดีและปิดตัวลง ทำให้ REIT มีรายได้ค่าเช่าลดลง เงินปันผลของเราก็อาจจะลดลงตามไปด้วย ความเสี่ยงด้านอัตราดอกเบี้ย ถ้าในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารสูงขึ้นมากๆ นักลงทุนบางส่วนอาจจะรู้สึกว่า เอาเงินไปฝากธนาคารดีกว่า เสี่ยงน้อยกว่า ก็อาจจะเทขาย REIT มาทำให้ราคาในตลาดตกลงมาได้ ความผันผวนของราคา แม้เราจะเน้นรับเงินปันผล แต่ราคาของหน่วยลงทุน REIT ก็มีการขยับขึ้นลงในตลาดทุกวันเหมือนหุ้นเลยค่ะ เราต้องยอมรับความผันผวนตรงนี้ให้ได้ค่ะ
การสร้าง Passive Income เดือนละ ห้าหมื่น บาท ไม่ใช่ความฝันลมๆแล้งๆ ค่ะ แต่มันคือเป้าหมายที่ต้องอาศัยแผนการ วินัย และเวลา มันไม่ใช่แผนการรวยเร็ว แต่มันคือแผนการรวยอย่างแน่นอนค่ะ การเดินทางหมื่นลี้เริ่มต้นที่ก้าวแรกเสมอค่ะ ก้าวแรกของคุณในวันนี้ อาจจะเป็นแค่การเปิดบัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ หรือการเริ่มศึกษาข้อมูล REIT ที่น่าสนใจสักตัว หรือการเริ่มต้นออมเงิน หนึ่งพัน บาทแรก เพื่อซื้อหน่วยลงทุน ไม่ว่าก้าวของคุณจะเล็กแค่ไหน แต่มันคือการออกเดินไปบนเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินแล้วค่ะ ขอให้คุณมีความสุขกับการเป็นเจ้าของอสังหาแบบสบายๆ ไม่ต้องปวดหัวนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ ให้เพื่อนๆที่คุณรักฟังด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ